เกริกชัยยืนมองตัวเองในกระจก ภาพที่สะท้อนกลับมา คือชายหนุ่มในชุดหรูท่าทางมั่นใจ เขายิ้มกับตัวเอง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่อาจอธิบายได้ ในสายตาของคนทั่วไป เกริกชัยคือคนที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งตำแหน่งใหญ่โตในบริษัท เงินทองที่มากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยของตกแต่งราคาแพง แต่เขารู้ดีว่าเบื้องหลังของความสำเร็จนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาดที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้ เกริกชัยเคยเป็นคนที่มุ่งมั่นในทุกสิ่ง เขาทำงานหนักเพื่อไต่เต้าขึ้นมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความทะเยอทะยานกลับเปลี่ยนเป็นความโลภ เขาเริ่มใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาชนะคู่แข่ง ทั้งการใส่ร้ายเพื่อนร่วมงาน การยักยอกเงินบริษัท และการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แม้จะได้สิ่งที่ต้องการ แต่ทุกครั้งที่เขากลับบ้านและนั่งอยู่คนเดียว เสียงในหัวของเขากลับก้องขึ้นมาไม่หยุด บอกว่าเขาทำถูกแล้วหรือ สิ่งที่ได้มานั้นมีค่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาสูญเสียไป ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังดื่มกาแฟในห้องทำงาน จู่ๆเลขาก็เข้ามาพร้อมจดหมายฉบับหนึ่ง เกริกชัยรับจดหมายนั้นมาด้วยความสงสัย ซองจดหมายเป็นสีขาวธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุดคือ ชื่อผู้ส่งที่ระบุว่า ชายชราแห่งสติ เขาค่อยๆแกะซองขาวนั้นออกมา และอ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือเก่าๆ ข้อความนั้นเขียนว่า ความผิดพลาดของเจ้านั้นจะนำมาซึ่งหายนะ แต่ยังไม่สายที่จะเปลี่ยนแปลง จงหาคำตอบให้เจอว่า ความสุขแท้จริงอยู่ที่ใด หัวใจของเกริกชัยเต้นแรงขึ้น เขามองข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาเริ่มตั้งคำถามในใจว่า ใครคือชายชราผู้นี้ และเขารู้เรื่องทั้งหมดได้อย่างไร วันนั้นทั้งวัน เกริกชัยไม่เป็นอันทำงาน คำพูดในจดหมายนั้นยังคงก้องอยู่ในหัว คือคำว่าหายนะ คำนี้กระตุ้นความกลัวในใจของเขา เขาตระหนักดีว่าความผิดทั้งหมดที่เคยทำอาจกลับมาส่งผลต่อเขาในแบบที่เขาไม่คาดคิดก็เป็นได้ เขานั่งอยู่ในความคิด จนตกค่ำก่อนจะตัดสินใจว่าจะหาคำตอบได้ยังไง และใครคือชายชราผู้นั้น และคำเตือนนั้นหมายความว่าอย่างไร หลังจากได้รับจดหมายลึกลับ เกริกชัยก็ใช้เวลาหลายวันในการครุ่นคิดถึงความหมายของคำเตือนนั้น ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ราวกับเงามืดที่คอยติดตามเขาไปทุกที่ ทุกครั้งที่เขาหลับตา ภาพของข้อความในจดหมายก็ปรากฏขึ้นในหัวอย่างเด่นชัด ข้อความที่เขียนว่า ความผิดของเจ้านั้นจะนำมาซึ่งหายนะ มันหมายความว่ายังไง แล้วชายชราคนนั้นคือใครกันแน่ เกริกชัยพึมพำกับตัวเอง ขณะนั่งอยู่ในห้องทำงานอันเงียบสงัด ในคืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบของเมืองหลวงที่หลับไหล เกริกชัยได้รับโทรศัพท์จากเลขาของเขาแจ้งว่ามีชายชราคนหนึ่งมาขอพบที่สำนักงานในวันถัดไป เขาตัดสินใจไปพบชายคนนั้นด้วยความรู้สึกอยากรู้คำตอบ ปนความรู้สึกกลัวลึกๆ ในวันรุ่งขึ้น เขาเดินเข้าไปในห้องประชุมส่วนตัวของบริษัท ชายชราผู้หนึ่งในชุดเสื้อธรรมดาธรรมดานั่งรออยู่ เขาเงยหน้าขึ้นมองเกริกชัยด้วยสายตาที่นิ่งสงบและทรงพลัง ข้าไม่รู้จักเจ้า แต่ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังหลงทางในชีวิต ชายชรา กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง เกริกชัยรู้สึกประหลาดในใจ เขารู้ได้อย่างไร แล้วทำไม เขาถึงส่งจดหมายนั่นมาหาเขา ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนจะตอบว่า เพราะเจ้ารู้คำตอบอยู่ในใจแล้ว แต่เจ้าปฏิเสธที่จะยอมรับมัน เราสร้างหายนะให้กับตัวเองด้วยความโลภและความหลง อย่าปล่อยให้มันกัดกินตัวเจ้าอีกต่อไปเลย คำพูดนั้นราวกับคมมีดที่กรีดลึกเข้าไปในจิตใจของเกริกชัย เขานั่งนิ่ง รู้สึกเหมือนถูกเปิดเผยทุกสิ่งที่เขาพยายามซ่อนเร้นมานาน ถ้าเจ้าอยากหลุดพ้น จงเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงในใจของเจ้าเอง ชายชรากล่าวปิดท้ายก่อนจะลุกขึ้น แล้วก็เดินออกจากห้องไป ชายหนุ่มนั่งอยู่ในความเงียบ เขาไม่รู้จักชายชราผู้นี้ และไม่รู้ว่าทำไม เขาถึงรู้เรื่องราวในชีวิตของตน แต่คำพูดเหล่านั้นทำให้เขาเริ่มตระหนักว่า บางทีเขาอาจเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง หากต้องการความสุขที่แท้จริง หลังจากการพบกับชายชราคำพูดของเขายังคงก้องอยู่ในหัว ที่บอกว่าจงเริ่มด้วยการยอมรับความจริงในใจของตัวเอง เกริกชัยนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัว ท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน ที่ยังคงสว่างด้วยแสงไฟแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสน เขาเริ่มย้อนคิดถึงทุกสิ่งที่เขาเคยทำตั้งแต่การเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานการทุจริตเงินของบริษัท และการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อไต่เต้าขึ้นไปถึงจุดนี้ ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเลื่อนดูรายชื่อเพื่อนร่วมงานที่เขาเคยหลอกลวง หนึ่งในนั้นก็คือศักดิ์ชัยอดีตเพื่อนสนิทที่เคยถูกเขาใส่ร้ายจนต้องลาออก เกริกชัยรู้ดีว่า ศักดิ์ชัยคือหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุดของการกระทำของเขาเอง ถ้าข้าโทรไป จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะ เขาคิดในใจแต่ความกลัว ที่จะถูกปฏิเสธหรือถูกต่อว่าทำให้เขาไม่กล้ากดโทรออก คืนนั้นเกริกชัยตัดสินใจเขียนจดหมายถึงศักดิ์ชัยแทนการโทร เขาเริ่มต้นด้วยคำขอโทษอย่างจริงใจและยอมรับผิดในสิ่งที่เคยทำลงไป ในข้อความจดหมายนั้นเขียนว่า ศักดิ์ชัยข้าเสียใจในสิ่งที่ข้าเคยทำ ข้าไม่รู้ว่าคำขอโทษของข้าจะเพียงพอหรือไม่ แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าข้าสำนึกผิดจริงๆและอยากแก้ไขในสิ่งที่ข้าทำลงไป เมื่อเขาเขียนจดหมายเสร็จเกริกชัยกลับรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก น้ำหนักที่กดทับจิตใจเริ่มเบาบางลง และในวันถัดมา เกริกชัยก็เดินทางไปยังบ้านของศักดิ์ชัยด้วยตนเอง เขากดกริ่งหน้าบ้าน ด้วยมืออันสั่นเทาเล็กน้อย เมื่อประตูเปิดออกศักดิ์ชัยก็มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เกริกชัย มาทำอะไรที่นี่ เกริกชัยพูดไม่ออก เขายื่นจดหมายให้พร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ข้ามาที่นี่เพื่อขอโทษ ข้าสำนึกผิดแล้ว ศักดิ์ชัยมองจดหมายในมือของเกริกชัยก่อนจะถอนหายใจยาวเขาไม่ได้พูดอะไรในทันที แต่เพียงแค่พยักหน้าเชิงรับรู้ เกริกชัยรู้สึกได้ว่าการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดในครั้งนี้ คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตของเขา หลังจากที่เกริกชัยขอโทษศักดิ์ชัยเขาก็รู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถึงแม้ว่าศักดิ์ชัยจะไม่ได้ให้อภัยทันที แต่เกริกชัยก็เข้าใจว่าการสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ ต้องใช้เวลา เกริกชัยนั้นเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เขาเริ่มด้วยการแก้ไขปัญหาในที่ทำงาน เขานำเงินที่เคยยักยอกไปคืนให้บริษัท โดยการสารภาพต่อหน้าเจ้านายเกี่ยวกับการกระทำของเขาในอดีต แม้จะเสี่ยงต่อการสูญเสียตำแหน่ง แต่เขากลับรู้สึกสบายใจ เพราะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เจ้านายของเขามองเขาด้วยสายตาประหลาด และกล่าวว่า เกริกชัย ข้ารู้สึกผิดหวังในสิ่งที่เจ้าทำ แต่ข้าก็เห็นความกล้าหาญในตัวของเจ้า ที่เลือกยอมรับและแก้ไข ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งก็แล้วกัน ขอบคุณครับ หลังจากนั้น เกริกชัยก็เปลี่ยนวิธีการทำงานอย่างสิ้นเชิง เขากลายเป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อทีม ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เขาอาสาช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน และพยายามแก้ไขความสัมพันธ์ที่เสียไปในอดีต ในชีวิตส่วนตัว เขายังใช้เวลาว่างเพื่อช่วยเหลือคนอื่น เช่นการบริจาคสิ่งของให้เด็กยากไร้ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือชุมชน สิ่งที่เคยทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในอดีตเช่น รถยนต์หรูหรือบ้านหลังใหญ่ ตอนนี้กลับดูไร้ความหมายเมื่อเทียบกับรอยยิ้มแห่งคำขอบคุณ ที่เขาได้รับจากการให้อภัย และการให้เหล่านั้น วันหนึ่ง เกริกชัยกลับไปหาศักดิ์ชัยอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ไปเพื่อขอโทษ แต่เพื่อเชิญชวนให้ศักดิ์ชัยมาร่วมงานการกุศลที่เขาจัดขึ้น ศักดิ์ชัยยังคงระมัดระวังตัว แต่ก็รับคำเชิญด้วยรอยยิ้มจางๆ เจ้าดูเปลี่ยนไปมากนะ เกริกชัย ข้าจะรอดูว่า เจ้าจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ศักดิ์ชัยกล่าวเบาๆ เกริกชัยยิ้ม และตอบว่า เขาสัญญาว่าจะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวัง จากนั้น ชายผู้ที่เต็มไปด้วยความโลภและความผิด เขาเริ่มสร้างตัวตนและอุทิศตนเพื่อผู้อื่น การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขารู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของเกริกชัยเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เขากลายเป็นคนที่ทุกคนในที่ทำงานเคารพและชื่นชม ไม่ใช่เพราะตำแหน่งหรืออำนาจ แต่เพราะความจริงใจและความพยายามที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดในอดีต กิจกรรมการกุศลที่เขาจัดขึ้นประสบความสำเร็จอย่างมาก ผู้คนที่ไม่เคยเชื่อในตัวเขาเริ่มเปิดใจยอมรับ รวมถึงศักดิ์ชัยที่มาร่วมงานในฐานะผู้สนับสนุนหลัก ในงานนั้นเกริกชัยยืนกล่าวคำปราศัยต่อหน้าผู้ร่วมงานด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้อง เกริกชัยมองเห็นรอยยิ้มของเพื่อนรักในฝูงชน แม้จะต้องใช้เวลาแต่เขาก็ได้ก้าวข้ามความผิดในอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างแท้จริง หลังงานเสร็จสิ้น เกริกชัย ก็เดินออกมานั่งที่ม้านั่งข้างสวน ในอาคารที่จัดงาน เขามองดูท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มในยามเย็น ลมพัดเบาๆทำให้เขารู้สึกถึงความสงบในใจ ข้าทำได้แล้ว เขาพูดกับตัวเอง พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ มองไปที่ขอบฟ้าอย่างมีความสุข พนัส ยืนอยู่ในความมืด ใต้แสงจันทร์ที่ส่องสลัวลงมายังหมู่บ้าน เขามองไปยังยุ้งฉางของเพื่อนบ้านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโลภ ความเงียบสงบของคืนทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีใครมองเห็น และสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นไม่มีทางถูกจับได้ แค่ข้าวเปลือกไม่กี่กระสอบ พวกนั้นคงไม่สังเกตหรอก ข้าก็แค่ต้องการเอามาใช้จ่ายบ้าง ไม่ได้ทำร้ายใครสักหน่อยนี่นา เขาพึมพำกับตัวเอง เพื่อปลอบใจ ความคิดเหล่านี้ดูเหมือนจะช่วยเขาให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต หลายวันก่อน พนัสเคยเห็นครอบครัวของลุงแสง ผู้เป็นเจ้าของยุ้งฉาง กำลังลำบากจากการเก็บเกี่ยวที่ไม่ค่อยได้ผลผลิตมากนัก แต่เขากลับมองว่ามันเป็นโอกาสที่ไม่มีใครสงสัยว่าข้าวเปลือกนั้นได้หายไป พนัสเตรียมทุกอย่างพร้อมไว้ตั้งแต่บ่ายวันนั้น กระสอบผ้าเก่าๆ2ใบ เชือกและตะขอเกี่ยว เขามั่นใจว่าแผนนี้จะสำเร็จโดยไม่มีใครล่วงรู้ ตกดึก เมื่อทุกคนหลับไหล เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาแผ่วเบา เขาย่องออกจากบ้านอย่างระมัดระวัง เส้นทางที่มืดมิด ไม่ได้ทำให้เขากลัว ตรงกันข้าม มันกลับเพิ่มความมั่นใจ ในความปลอดภัยของเขา ชายหนุ่ม เดินเข้าหลังยุ้งฉาง ใช้ตะขอเกี่ยวเปิดประตูไม้แผ่นเก่าที่แทบจะผุพังทลายอยู่แล้ว เขาแหวกทางเข้าไปข้างใน และเริ่มโกยข้าวเปลือกใส่กระสอบด้วยความรีบเร่ง เสียงข้าวร่วงหล่นกระทบพื้นดังเบาๆในความเงียบสงัด ข้าต้องรีบ ก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า เขาพูดกับตัวเอง ขณะหอบหิ้วกระสอบข้าวออกมาทีละใบ แต่ระหว่างทางกลับบ้าน ขณะที่พนัสเดินผ่านทุ่งนา เขาเริ่มรู้สึกว่ามีสายตาบางอย่างจ้องมองเขาอยู่ในความมืด แต่เมื่อเขาหันไปมอง ก็พบเพียงแสงจันทร์ที่สะท้อนกับรวงข้าว และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เท่านั้น เฮ้ย คิดมากไปเองเรา เขาพยายามข่มใจข่มความรู้สึกและเร่งฝีเท้ากลับบ้านทันที เมื่อมาถึงบ้านเขาก็วางกระสอบข้าวลงแล้วก็หัวเราะเบาๆกับตัวเองด้วยความโล่งใจ แฝงไปด้วยความภาคภูมิใจ เกิดขึ้นในหัวใจของเขา ฮะ ข้านี่เก่งจริงๆ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลย เขาพูดพร้อมกับลูบกระสอบข้าวด้วยความพึงพอใจ แต่พนัสหารู้ไหมว่า บาปที่เขาทำอยู่ในคืนนี้กำลังเริ่มเติบโตราวกับเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามในความมืด ทุกสิ่งที่เขาทำไว้จะไม่จบลงเพียงแค่คืนนี้ รุ่งเช้าวันถัดมาเขาเดินผ่านตลาดด้วยท่าทางสบายใจ เขานำข้าวเปลือกที่ขโมยมาได้ไปขายให้พ่อค้าคนกลางในหมู่บ้าน เสียงเหรียญกระทบกันในกระเป๋าของเขาสร้างความพึงพอใจจนเขายิ้มกว้างโดยไม่สนใจผลที่จะตามมาว่าจะเป็นเช่นไร ขณะเดียวกันครอบครัวของลุงแสงผู้เป็นเจ้าของยุ้งฉางกลับต้องเผชิญความลำบากอย่างหนัก ลุงแสงสังเกตว่าข้าวในยุ้งฉางหายเกือบครึ่งโดยไม่มีสาเหตุเขาและภรรยาถึงกับถอนหายใจด้วยความกลัดกลุ้ม เฮ้อ เรามีกินพอถึงหน้าแล้งหรือเปล่านะ ข้าก็ไม่แน่ใจนะ ลุงแสงพูดกับภรรยา นางพุธ ภรรยาของเขาก็เพียงแค่พยักหน้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล เธอไม่อยากให้ลูกๆที่กำลังเติบโตต้องมาอดอยาก พนัสที่กำลังเดินกลับบ้าน ผ่านมาเห็นภาพนั้นเข้า ก็อดรู้สึกสะดุดใจไม่ได้แต่เขาเพียงสลัดความคิดนั้นทิ้งไป และปลอบใจตัวเองว่ามันไม่ใช่เรื่องของข้า ข้าก็แค่หากินตามวิถีของตัวเองใครจะไปช่วยทุกคนได้ เมื่อเงินในมือของเขาเริ่มล่อยหลอพนัสก็ใช้เงินที่เหลือเสพสุขไม่ว่าจะเป็นการดื่มเหล้ากับเพื่อนหรือซื้อของที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน เขายังหัวเราะเสียงดังทุกครั้งที่เพื่อนพูดถึงความลำบากของลุงแสงเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ในค่ำคืนนั้นเมื่อพนัสกลับถึงบ้านเขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแปลกๆรอบตัว เสียงลมที่เคยฟังดูสงบ กลับเหมือนเสียงกระซิบแห่งความผิด เสียงฝีเท้าของเขาก้องอยู่ในความมืดราวกับมีใครตามหลังมา เขาหยุดยืนหน้าบ้านพลันมองออกไป ยังเงาของตัวเองในแสงจันทร์ เงานั้นดูยาว ราวกับกำลังตามล่าตัวเขาเอง ความกลัวที่ไม่มีคำอธิบายค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในใจ เฮ้ย ข้าคิดไปเอง ไม่มีอะไรหรอกน่า เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ความโลภที่เคยทำให้เขาเบิกบานในใจในตอนแรก กลับกลายเป็นเงาที่คอยกดทับหัวใจของเขา ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งนับเงินอยู่ในบ้าน ความเงียบรอบตัวก็กลับดูน่ากลัวขึ้น เสียงลมพัดผ่าน ที่หน้าต่าง เสียงกระซิบจากที่ไกล ความรู้สึกผิดที่เขาพยายามกดทับเอาไว้เริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง เขาพยายามปลอบตัวเองด้วยความคิดเดิมๆว่ามันก็แค่ข้าวเปลือก ใครๆก็ต้องเอาตัวรอด แต่หัวใจเขากลับไม่สงบ เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในตัวของตัวเอง เสียงกุกกักเล็กน้อย ดังมาจากหลังคาราวกับว่ามีใครกำลังแอบอยู่ เขาเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไปนอกบ้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของต้นไม้ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหว พนัสเริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงเขาตะโกนดังลั่น แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ ในคืนนั้น พนัสฝันถึงชายชราผู้หนึ่ง ที่มองมาที่เขาด้วยสายตาที่เย็นชา ชายชราคนนั้นกล่าวว่า เจ้าคิดว่าไม่มีใครเห็นสิ่งที่เจ้าทำงั้นหรือ แต่เจ้าลืมไปว่าเจ้ากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งกรรม มันกำลังเติบโตและจะกลับมาหาเจ้าในวันหนึ่ง พนัสสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลท่วมตัว เขามองไปรอบๆ แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ ทว่าความรู้สึกกลัวนั้นได้ฝังลึกในจิตใจของเขา เงาแห่งกรรมเริ่มทาทับชีวิตของเขาอย่างช้าๆ และพนัสก็รู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหนง่ายๆ เช้าวันต่อมาเขาตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ความฝันเมื่อคืนยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ความรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดี สุขภาพของเขาทรุดโทรมโดยไม่มีสาเหตุ ข้าวของในบ้านเริ่มพังเสียหายทีละชิ้น และเสียงกระซิบลึกลับในความเงียบงันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกไล่ล่า ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ เดินทางไปหาพระอาจารย์ที่วัดเพื่อหาคำตอบ พระอาจารย์รับฟังเรื่องราวของเขาอย่างใจเย็น เมื่อพนัสเล่าถึงการขโมยข้าวและความทุกข์ที่เกิดขึ้น พระอาจารย์ก็กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า บาปนั้นเหมือนเงาที่เจ้าสร้างขึ้นเอง มันติดตามเจ้าไปทุกที่ หากเจ้าอยากหลุดพ้น ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการยอมรับความผิด และแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไป บุญนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะช่วยเจ้า พนัสฟังคำแนะนำด้วยความลังเลใจ แต่ในใจของเขาเริ่มรู้ว่าหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์คือการได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาทำลงไป วันรุ่งขึ้นเขาเดินทางไปหาเพื่อนบ้านที่เขาขโมยข้าวเปลือกมา เขาคุกเข่าลงต่อหน้าลุงแสงและนางพุธ พร้อมกล่าวคำขอโทษด้วยน้ำตา ลุงแสงที่ตกใจในตอนแรกก็รับฟัง และเปิดใจ ข้ารู้ว่าเจ้าทำผิด แต่การกล้าที่จะมาขอโทษนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าขอให้เจ้าช่วยเราเก็บเกี่ยวในฤดูหน้า นั่นเป็นการชดใช้ให้กับสิ่งที่เจ้าทำ ลุงแสงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พนัสยอมรับเงื่อนไขด้วยหัวใจที่เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้น การได้เผชิญหน้ากับความผิดของตัวเอง เป็นเหมือนการปลดปล่อยบางสิ่งในจิตใจ หลังจากเหตุการณ์ที่พนัสสารภาพและขอโทษลุงแสงและนางพุธ ชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาตั้งใจช่วยครอบครัวลุงแสงอย่างเต็มที่ในฤดูเก็บเกี่ยว ทั้งแบกข้าวเปลือก ทำนา และทำงานหนักโดยไม่ปริปากบ่น ระหว่างที่ทำงานร่วมกัน เขาก็ได้เห็นถึงความยากลำบากที่ครอบครัวลุงแสงต้องเผชิญ เขาเริ่มเข้าใจถึงความโลภในอดีตของเขา ไม่เพียงทำร้ายคนอื่น แต่ยังทำลายความสุขในจิตใจของเขาเอง การได้ช่วยเหลือผู้อื่นครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงเป็นครั้งแรก วันหนึ่ง หลังจากทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน พนัสก็นั่งมองพระอาทิตย์ตกดินที่ริมทุ่งนา ลุงแสงเดินมาหาเขา และยื่นมือมาตบไหล่เขาเบาๆ พนัสเอ้ย เจ้าทำได้ดีมาก ชีวิตของเจ้าก็เหมือนแสงอาทิตย์นั่นละ เมื่อเจ้าสำนึกผิดและตั้งใจแก้ไข กรรมที่เจ้าทำไว้ก็จะค่อยๆจางหายไปเอง เจ้าจงจำไว้ว่า บุญจะเป็นแสงนำทางให้เจ้าเดินต่อไป ลุงแสงกล่าวด้วยรอยยิ้ม พนัสก็ยิ้มตอบ เขารู้สึกถึงความเบาสบายใจที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในวันถัดมาเขาตัดสินใจเข้าวัดเพื่อบวชเป็นพระภิกษุชั่วคราว เพื่อสร้างกุศลให้กับตนเองและไถ่บาปในอดีต หลังจากการบวช เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ทางการแนะนำคนรุ่นใหม่ การช่วยเหลือคนยากไร้ และการสร้างความสามัคคีในชุมชน ชื่อเสียงของพนัสเปลี่ยนไปจากชายผู้เห็นแก่ตัว เป็นผู้ให้แสงบุญ เงาแห่งกรรมที่เคยตามหลอกหลอนเขาหายไป เหลือเพียงความสุขสงบที่มาพร้อมกับการให้และการให้อภัย